สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องบอมเมกานะครับ วันนี้นะครับผม จะ ไป ฝึกงานนะครับ จะไปลองขับรถเทรลเลอร์เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มายืนรอรถอยู่ ก็เขาจะมารับตรงปากซอยเข้าบ้านนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขับรถอะไรนะครับ มาแล้ว นี่รถที่ผมจะมาขับ ซึบ ไปเลย อ่ามาดูกันชัดๆนะครับ อันนี้เป็นรถที่ผมจะมาขับวันนี้นะ ก็จะเป็นการขับเทรลเลอร์ครั้งแรกนะครับในชีวิตนะครับ ตัวรถก็จะเป็นรถ ตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นนะ มาเจอวันโวคันนี้ด้วย โอ้ ครับ เห็นลายอย่าง อันนี้รถพี่เหรอ อันนี้ รถพี่ขับคันนี้เหรอ ขอขอถ่ายหน่อยนะพี่นิดนึงนะ ไปส่งไหนครับพี่
ไป ขึ้นไปที่งาน อยู่พุเตย
อ๋อ ที ดับเบิลยู เอ็น Logistics ผมมีใส่หมวกยื่นด้วยนะครับ สวยดีอ่ะ เห็นลายดูดูใกล้ๆชัดๆ เป็นเครื่องสามร้อยเจ็ดสิบแรงนะ ล้อเป็นล้อชุดผมนี่แหละ โอเคพี่เขาจะไปแล้ว มาต่อกับรถของเราดีกว่า นี่รถของเราก็ ไม่น้อยหน้า
ใช่วันโหเดี๋ยว
งามอ่ะนี่อันนี้พี่ พี่เขาเลื่อนมา เติมน้ำมันนะครับผมก็จะ ถ่ายแบบชัดๆละเอียดละเอียดแล้วกัน อ่ะมา มาเจอกันอีกรอบนะครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาขับเองดูแล้วนะ ก็ตอนนี้ความรู้สึก การขับครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึก ดีครับเพราะว่าทัศนวิสัยมันค่อนข้าง กว้างแล้วก็สูงแล้วก็ใหญ่กว่าสิบล้อทั่วไปครับ แล้วก็ ความรู้สึกก็จะ ดึงๆหน่วงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน น้ำหนักมันจะเยอะกว่ารถสิบล้อทั่วไป วันนี้น้ำหนัก ที่บรรทุกมาก็ประมาณ สี่สิบห้าตันนะครับน้ำหนักรวมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับการ ขับครั้งแรกครับ วันนี้จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ จะสลับกับการขับ ของผมไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝาก กดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะแล้วก็กดถูกใจแฟนเพจด้วยนะ อันนี้ผมจอดพักรถนะครับ ได้เวลาเดินทางกันต่อ เดี๋ยวให้ฟังเสียงรถหน่อย หอนทุกเกียร์นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาใกล้ถึงเอ้ยมาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนเลี่ยงเมือง ก็จุดหมายปลายทางก็ยังอยู่อีกไกลครับ เที่ยวนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ อ่ากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดตากแล้ว เดี๋ยวจะพามาดันเขากัน ตอนนี้ก็เริ่มส่งขึ้นเขาแล้ว คือถ้าเราขับรถที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยน้ำหนักบรรทุกที่เยอะๆเนี่ยเราต้องส่งนะครับ ไม่เหมือนขับสิบล้อเนาะขับสิบล้อดันขึ้นยังไงก็ได้เนาะ แต่อันนี้คนขับเขาบอกว่าต้องส่ง ถ้าไม่ส่งมันจะอื้อพอมันอื้อแล้วมัน กินน้ำมันนะครับ เราต้องส่งช่วยเขาหน่อย แต่เวลาขึ้นเขานี่ เสียงมันเพราะมากนะครับเสียงรถ ไม่รู้ในคลิปจะได้ยินหรือเปล่าเนาะ นี่ลงมาเกียร์เจ็ดแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงสบปราบแล้วนะครับ ถ้าถ้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นมอสั้นๆครับ คลิปนี้ผมก็จะอัดให้มันเป็นคลิปยาวๆไปเลยนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจังหวัดลำปางสักทีนะครับ เราก็มาถึงจุดมุ่งหมาย ถึงสถานที่ลงสินค้าแล้วครับ โอ้ยังดึงเลยเนาะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูคลิปผมคลิปนี้มาจนถึง ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า กลัวเขาไม่อนุญาตให้ เราถ่ายทำในสถานที่เนาะ และนี่ก็คือ ภาพที่ผมถอยจอดด้วยฝีมือของผมเองนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่านี่เป็นการขับรถ หัวลากครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ก็ แต่ส่วนนี้ก็ยังมีพี่คนขับนะครับ เป็นคน ช่วยโบกท้ายรถอยู่ เนาะ ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิป อะไรก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ